เร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ย
สวัสดีเป็นด้วย
อุ้ย
อยู่ที่อารมณ์
อุ้ยดีใจเนี่ย
สวัสดีใหม่ก่อนสวัสดีใหม่ก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับกันลูก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับจุ๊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 บด้วย
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บอุ้ยจะจุ๊บก็
จะจุ๊บกล้องเหรอ
กัดก็มีกินมีไฟกันเร็ว
เอ๊ะ
ไฟกันเร็ว
อย่าเห็นนี่พี่จะเอาพี่เดี๋ยวป้า เอาพี่ดีกว่านะ
เอาพี่เหอะ
เดี๋ยวพี่ให้ดูตัวเองหล่อๆเลย
ขนาดไอ้ขวัญมันยังเรียกพี่เลย
เออ
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอุ้ยร้านมาหาอุ้ยสัตว์ใหญ่ อุ้ยยิ้มหล่อๆครับ ยิ้มหล่อๆครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ยพังนะ
น้ำแข็งซื้อมาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
แรงมันเยอะ
อู้เบิ่งโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กัดมาลูก
อ่ะตะกดนะปิดเลยนะนั่นน่ะปิดนะนั่นน่ะไม่เห็นหน้าหล่อๆด้วยนะ
เออ
เออเออ
เออเออเออ
ดูให้ดูตัวเต็มๆหน่อยอู
ไหนจุ๊บจุ๊บเนี่ยส่งจุ๊บก่อนแล้วส่งจุ๊บก่อนแล้ว
้
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับกล้องยัง
สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว
พ่อกับลูกเหมือนกันวะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งนะพ่อตั้งนี่ลูกอุ้ย
แจก
ทุกอย่างนะครับ
นะไอ้จอนมันทอดไส้กรอกมันเป็น
ยิ้มยิ้มใช่ก็หล่อๆครับอุ้ย
ไส้กรอกกับเฟรนช์ฟรายอ่ะทอดเอามาให้กัดมันกิน
อย่ากดเด้ออย่ากดอย่างเดียวนี่คือจิกด
กัดอย่ากด
กดนี่ปิดเลยนะในกล้องปิด
ไม่กดมันจะกดอย่า
เออ
กาชอบกดอ่ะอ่ะ
นะอย่านะ มันมี
จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ หน้ายังใหญ่ไม่พอเนาะอยู่หน้ากล้องเลยนะ
มาเนี่ยกัด
ไอ้เบิ้งโตใหญ่ๆเบิ้งโตนี่ล่ะป้าตัวใหญ่แฮงอดี
กัดกินต่อ
สูงนะสูงใหญ่
ป้าตัว
ย่าเป๊ปซี่ป่ะครับ
น่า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 
นู่นเอามาก่อน
กัดกินก่อนเร็ว
นี่
อยากจะ
ครับ
แม่โทรหาเองเหรอ
ไม่ได้โทร
อ๋อ
มันเห็นแม่ลงเฟซที่บ้านเย็นไง
เอาว่า
ไอ้มารีมันเลยไป
ตะเกียบ โอ้ยจอนี้ซื้อไม่เป็นเลยไม่ซื้อซอสซื้อเซิร์ชอะไรมาเลยโอ
ไปเอาผ้าวันแม่มา
้
ไม่ใช่ไปไอ้มารีมัน
ถ้ามีรูปอยู่
ชวนไปพาหุรัดไปซื้อมันบอกไม่ต้องซื้อผ้ามาตัด
แซ่บบอ นักเลงขวดนม
ใช่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อ โน่นน่ะ
ค่าตัดแพงมันบอกงี้
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินหมูกระทะ
ตรงไอ้ตึกไอ้นี่ไงไอ้ตึกคอมอ่ะเห็นนะขึ้นไปตรงตึกคอมโอ้โหมันมีร้านผ้าไทยอ่ะไม่แพงด้วยนะยาย
มื้อนี้วันแม่เนาะ เฮาได้หยุดเครื่องมือเฮากินหมูกระทะกัน
นาก็ขยับพัดลมออกไป
นั่นแหละ
สวยสวยสวย
เอาโต๊ะนี้ไปตั้งดิเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขา
มันออกตังค์
จอน
เอาเลย
มันออกตังค์ซื้อให้เสร็จ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ตัดแล้วตัดอะค่าตัดอะเท่ากับซื้อผ้าได้อีกสองชุดอะ
ว้า
ใช่ใช่
อีหยังอ่ะเผลอแผบเดียว
ว้า ย
วัยรุ่นขวดนมทำอะไรเนี่ย นะวัยรุ่นขวดนม
ไม่ใช่น้ำยังไงแล้วทำไงต่อนี่ เออเอาของเราคืน
ปัดทิ้งเลยปัดทิ้งเลย ปัดทิ้งเลยปัดทิ้งเลยอ่ะลบลบแล้วเร็วเร็วเร็ว
พี่ไม้ไหม
แล้วเนี่ยเผลอไปจับนี่เค็มปีเลย
นี่ไงผ้าสวย
ใครนั่งทับเป็นหอยดองเลยเด้อ
เค็มกำลังพอดี
อ่า
นะ
แล้วก็อีกไม่เป็น
พี่ก่อยบอกป่านี้ก็ไอ้นี่ดองเกลืออีกทีเนี่ยไม่ต้องละ
นี่ไงเก้าอี้นี่อีกตัวนะ
ไอ้การ จะดองเกลือซะละ
อันนี้มันเตี้ยเกินไปเนาะ
ไม่เป็นไรรักอันนี้
นี่ไงยายยายนั่งด้วยกันทางนี้ก็ได้เนี่ยขึ้นนี่ก็ได้
เออนี่เนี่ยนี่
นี่เก้าอี้นี่มี
ไม่ขึ้นข้างๆก่อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ก่อยตัวเล็กก่อยขยับไปทางโน้นแล้วก่อยก็ย่างให้
จ้า
เออ
ยาย
เอออันนี้ให้
จ้า
แล้ว
ตาลก็ได้
นี่หนูไม่นั่งหนูไม่ได้กิน
ตาลจะไปไหนอ่ะ ตาลนั่งอยู่ในนั้นอยู่แล้วตาลไม่กินไง
หนูนั่งนี่ หนูไม่กิน
เออตาลไม่กิน
เออนั่นแหละเขากินที่ไหนล่ะ เขา
ตานั่งเป
อืม
กินหมี่แดงไปแล้วเขากินหมี่แดงวัดไป
นู่นก็ได้ตากินไม่ได้
อืม
แล้ว
กินหมี่เรียบร้อยแล้ว
จอน ไม่ไหน
เออนี่สุกแล้วนี่เนาะ
นั่นน่ะหนูว่าย่างให้เออหนูว่าย่างให้ยายเดี๋ยวเออแล้วน้ำจิ้มก็ไม่ให้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม
เอาแบบไหนยาย เอาแบบนี้แล้วแบบนี้ เอาแบบนี้เลย
อันนี้
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อย
เนี่ยอันเนี้ยเหรอ
อ่ะถ้วยเล็กกันนะ
เหยาะนี่เลย
ไม่ใช่หยอกไว้ข้างๆแล้วก็
นี่เลยเออ
เพราะเรายังไม่ได้กินน้ำ
เออมาถึงนานเนี่ย
จ้ะไปวัดแล้วก็ เพลเสร็จก็
อ๋อ
นะ
กลับมาตอนบ่ายสองเขาเข้ามาส่งข้างในเห็นยายอู้นั่งอยู่คนเดียวเลย
นี่เอาขนมตังให้มันสาดมาใส่จ้ะ ตังให้มันพอมาเฮานั่งบังเอามาแบบ
ลงคุยบ้านยายอู้ก่อน
อ๋อ
เขาให้มันเขาก่อน
อืม
ทางไปจากไหน
นี่มาตังอยู่ใส่มา
โอ้วัยรุ่นขวดนมไปไหนอะ
เออพอมาเฮานั่งบังมันพอดี
ไอพี่อูยังไม่ตื่นนะ
อย่า
เอาไหม
เวลานี้ไม่ใช่เวลาพิ้ว
ไม่เอา
อ๋อไม้มันกินข้าวตัดข้าวไปกล่องไง
เดี๋ยวก่อน
พอวันนึงพอวันนึง
เอาไปเก็บไป
ไม้ มาดิ
เอา
อืม
ขออนุญาตให้
เออเออ
ก่อยพี่ก่อยครับมาก่อย
อื
มือนี่อยากกินเอง
ม
ย่างกินเองก็มือยาวนี่ย่างให้ยายกินเองก็พอแล้วไหม
เออ
อืม แล้วไม่กินเหรอ
ไม่เอาเลยยายอิ่ม
จะนี่อยากให้หน้ากินอันนี้จ้ะ
เอามาจากวัดเยอะเลย
ฮะ
ให้จนนี่ละอยากให้หนูกินหนูก็อยาก
แม่ชีให้มาเนี่ย
อืม
ให้แม่กิน
เองน้อย
แต่ว่าก็แม่
ตอนนี้ต้องย่างให้เอื้อยเองให้น้าเอง
ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวไปสองห่อวันนี้
เออนะ
อืม
อืดเลยก้อนร้านไม่ติด
น้าขยับอันนั้นหน่อย
เออให้
เออ
ขยับมาหน่อย อืม
เดี๋ยวไปดู
โอ้ยขวัญอยู่ข้างล่างก็ยังไม่ต้องเครื่องบนที่มันก็เอื้อมถือ
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ให้
เออ
เอาให้แบบเอาแบบถนัดถนัดเลยจ้ะ
ชาวบ้านเขากินบ้างเนี่ย
เอาเลยเอาให้ถนัดเลยมันไม่จ่าใจ
เอาให้แบบถนัดถนัดเลย
โทรศัพท์ก็ไปเก็บก่อนไหมขวัญเพราะเรากินข้าวเราก็ไม่ได้ใช้มันเนาะ เอามันไปไว้กับที่กับทางไป
ธุระเยอะ
อืมอืม
เออตุลาเยอะ
ไปเก็บ
เออธุระเยอะ
เดี๋ยวมันหล่นนะมันไอ้นี่
เวลาเยอะ
อืม
โทรมาตอนนี้บอกกินข้าวอยู่ไม่ว่าง
อืมกัดแข็งแรงเลยเนาะ
อันนี้ปลั๊กไฟลูกเล่นไม่ได้
อืม
กัดไปวัดไปเจอหลุม
ไปแย่งไม้กับพระมา
น้ำป่ะคะ
ไม่อยู่
ดียังดียัง
เนนไปนู่นละ
ไม่อยู่
เนนไปเรียนวัดใหญ่
ดียายัง
กุ
สวัสดียัง
ก็ได้จ้ะ
เนนขึ้นม.5
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนนู่นสวัสดีครับก่อน
ทางโน้น
จำได้ป่ะ
ทางโน้น
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
จำได้ป่ะ
เอาแบบผสมกันเอาผสมอ่ะ
สวัสดีครับก่อนเดี๋ยว
ทุกครับก่อนทุกครับ
สวัสดีครับ
ทุกครับ
ฮะ
ทุกครับยายก่อนเดี๋ยว ครับ
อืมอืม
จะเอากล้องอย่างเดียวเลยอะ
ตั้งจอมยุทธ
เออย่าง
จอมยุทธเตี้ย
อ๋อ
ให้พี่ไม้กินแน่
เออ
จอนหัว จอนหัวตาย
ดูแลนะจ๊ะ
อืม
ใครอยู่ตรงนี้ก็ย่างย่างแล้วก็วางย่างย่างวางใครกินก็กินไปย่างใส่
พริกวางพริกแผนกพริก
ย่างใส่จานอ่ะ
อยากกินแวนหมูกระทะนี่
เออ
ผมใจอยากแล้วบัดนี้
3 ปีแล้วไม่ได้กิน
เออ
เออกาละผมจะอยากแล้ว
เวิร์ก แม่เจ้าภาพ จอนนี่
ตอนนี้
ได้
เออตอนนี้บอกวันนี้เต็มที่เลยหมูกระทะไม่อั้น
อันนี้ไม่แล้วพี่เออเอาเลยเอาเลย
โอ้เจ็บอันนี้เหรอไหนดูสิ
ใส่จานไว้เลย
มันข่วนหนูเหรอ
ไหน เออพี่เอาค้อนไว้ไหนวะเมื่อวานนะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไหนโดนตรงไหนมาดูสิ
เราได้ถือมา
ฮะ
อยู่ที่เดิมไม่ใช่เหรอ
โดนนี่เลยเหรอ
พี่ไม้ลองไปดูให้หน่อยดิอยู่ตรงไหนวะ
โดนนี่เอาค้อนมาทุบสิลูกเอาค้อนมาทุบ
ที่โต๊ะปะ จอนไปจอนไปไปดูสิค้อนอ่ะ
เอาค้อนมาทุบทุบทุบเลยโดนหนูเหรอ
ไปเอาไปเร็วๆเออ
โดนตรงไหน อ๋อโดนตรงไหนไอเนี่ยโดนตรงไหน
โอ้ ตรงนั้นเลยใช่ไหมที่โดนอ่ะ
โดน
อืม
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เออตูดยังใหญ่เลยว่าเฮ้ยตูดเท่าแม่เองละ เฮ้ยตูดใหญ่เท่าแม่เอง
อะไรก็ไม่สนใจสนใจตัวนี้นี่แหละ
อันนี้เหรออุ้ยอันนี้ยายย่าเอาไม่ได้
เล่นกล้องนะ โอ้จะเป็นไอ้นั่นอินฟูนะ
มึงให้กูเป็นมือปืนอยู่ตลอดมันก็ไม่ใช่ไหม
จะเป็นอินฟูตั้งแต่เด็กนะ
ไอ้กัสมึงจะเผลอไปเอาเกงแม่เองมานุ่งนะเว้ย
คะ
อ่ะ no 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 no
จะเป็นอินฟูจะเป็น
อ่ะ no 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 no
ยูทูบเบอร์
อ่ะ
เอาเรียนแต่หน่อย
อย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่ายืมมือเนี่ย
นี่แหละเขาเลยยืมมือยืม
ใช่ไหม
เนี่ยยาย
ยืมมือให้จับ
ให้ทวดเป็นมือปืนให้ทวดเป็นมือปืนนะลูก
แค่ไปยันมันลอย
เออ
ส่งให้คนละอันก่อน
ยันไอ้เก้าอี้มันพอดี
โอ้จะได้กับแม่นุ่น
อืม
เอามาที่เขาจะไหว้
เออ
อ่ะ
ตัว
อ้าวจะไหว้ตาลด้วยเหรอ
เออ
เอาไปถือให้
อ้าว
อันนี้ไหว้ยายอันนี้ไหว้แม่
อ๋อ
เขาบอกว่าแม่เขาน่ะนางนี้ ส่งให้ยายก่อน
ไปยายก่อน
300 โลได้มั้งเนี่ยนั่งเลยเนี่ยโอ้ตาย
ยืนเด้อทำงานกิจการให้รุ่งรุ่งเรือง
นะคะแต่พื้นไปยันมันอันนี้
เก็บเงินเก็บทองเลี้ยงลูกให้โตๆเด้อ
ก็มุมมันจังไดเนี่ย
อ๋อจะเว้นหน้าจอแต่หน้าจอมัน
เห็นอยู่แต่ว่าเสียประมาณใด
อ๋อได้จะได้ก็ได้เห็นได้เห็นทุกคนก็ได้แล้ว
ดูดีๆนะกัด
ดอกรักด้วยนะ
ประมาณนี้บ่
เออได้แล้ว
เออตั้งใจเรียนประสบความสำเร็จเร็วๆเด้อแล้วก็แวะมาเที่ยวบ่อยๆ
แล้วมันพูดบ่อยๆนี่มันมีในพรไหนวะ
อะไรตากล้องมือใหม่อันนี้มัน
แวะมาเที่ยวหาบ่อยๆ
เออ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยโอ้ย
มันมีในพรไหน
มันใส่มันใส่
หมดยังขวัญ
เดี๋ยวจะไป
อ๋อ
เดี๋ยวโกก็ลงมา
อุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวนะ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาใหม่
อืมเดี๋ยวพี่โกก็ลงมา
พี่อุ้มก็ไม่ได้อีก
ลองดูมาก่อนมันจะลงมาป่ะเรา
อ๋อ ลงเพราะ
บอกเต็
ลูกก็อุ้มไม่ได้พี่ลูก
มันโทรมาแล้วตอนแรกว่าเอพิวยังไม่ตื่นไงตอนนี้ตื่นแล้วเดี๋ยวก็ลงมา
มา
ใหญ่แห้งก็อุ้มบ่ได้
ใหญ่อุ้มไม่ไหว
เต็มไม้เต็มมือดิ
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ
ที่ใช่ไหม
ขนาดเอพิวยัง
เดี๋ยว
ตลาดเหรอ
ตลาดเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
เนี่ยพออุ้มนะ มันลื่นลง
คนที่ตลาด
เอ๊ะคนรอ
ย่าต้องอุ้มย่าทำไม่ไหว
คนรอคนรอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอุ้ย
ไม่ใช่ตลาดละบาทเนาะ
เขาบอก
รอแห้งเฮ้ยอุ้ย
นี่
ย่าไม่ต้องอุ้ม
พูดพูดไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
นักเลงขนาดนี้เดินนะพูดพูดทำท่า
บางโตะ
โอ้แห้งจนแบบเปิดประตูได้อ่ะ
ดูฝรั่ง
แห้งแห้งเองอุ่มจนสิบได้ตัวจมแห้งป้านอู้อู้ อาด ป้าน
พอแล้ว
โอ้
พอแล้วจะแค่ไหน
ความแข็งแรง อือหือ ดุมาหาเนาะดุมาเด่นน้ำพอดีมา บ้านแม่พอดีมากินหมูกระทะน้ำกัน
ว่าลาไม่ไหวแล้วค่ะพักก่อนสักวันหนึ่ง
อันนั้นเขาก็กินอิ่มเด้
ทำอะไรนะมันทำอะไร เกี่ยวกับอะไรนะ
น้องไอพิวท่านต้องมาสัม
เป็นร้านอะไรอะร้าน
นี่สาขวัญเนาะแมนน้องกัด
แล้วมาแล้ว
ไหนเหลืออะไรให้ยายพิวกินมั้งเนี่ย
โอ้ยยังมีอยู่ครับ
ต้องก่อเตาใหม่แล้วมั้ง
ต้องก่อตั้ง
เดี๋ยวค่อยก่อใหม่
ของใครอะอีกกล่องอะ
หมูกระทะเรา
ของใครคะอีกกล่องอะ
น้องลูกน้องอยู่นู่น เห็นน้องยัง เอาการ์ดไงครับ
เอ้ยที่เรา
พิวพิว เอาการ์ดพี่พิวพิว
อ่ะไปให้พี่ไปให้กัดเลย
มา
ขอบคุณครับยัง โอ้ยดูเขินนะดูนะ เขิน
โอ้ย
ไม่เซเลย
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวไป
กินข้าว
ไปกินข้าว
ไม่ได้ไม่ใช่ของเรานะ
เออ
หนูถือไหวเหรอมันใหญ่นะ
วันแม่คึกคืนฮะ แล้วมาเจอกันฮะ
โอ้โอ้ไม่กินเหรอให้ย่าเหรอ นมอ่ะ
จะกลับนะเจ๊
ย่าจะกลับเปล่า
ถ่าย
ยัง
ถ่ายรูปเฮ้ยใครถ่ายรูปที่เรา
ยังไม่กลับ
ต้องมาแล้ว
น่าเอามา
เข้ามี
อันนี้ก็ป้นเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ป้นเลยเหรอลูก
อ้าวไม่เป็นไรน้องเอพิวมี
อันนี้ของพี่หรืออันนี้ของพี่ แล้วคนละอันจะอย่างนี้มันเล่นป้นกันไม่ได้ อันนี้ของหนูไง
จำขวัญได้ไหม
จำได้ไหม
จำได้
เอฟพีจำได้ไหมคะ
จำยาได้เปล่า ได้เหรอจำได้เหรอ
ไม่แม่อุ้มไม่แม่อุ้ม
ดูดไม่เป็นแล้วต้องใส่ขวด
เออ ลองดูสิ
ใส่ขวด
ลองดูสิ
ดูดเป็นหรือฝัน
ดูดเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ดู โอ้โห
โอ้โอ้
น้องพี่เป็นอะไรอ่ะ
แน่น
เป็นไร
เป็นไรน้องพี่
เขินเหรอ
เอาหาน้องไม่ใช่เหรอ
มีบะหมี่ด้วยนะ
ทำไมหาน้องอ่ะ หาน้องแล้วทำไมไม่เอาน้องอ่ะ
เออ
มีหมูแดงไหม
เขิน
เขินทำไมอ่ะแน่ป่ะดูกัดเนี่ยดูจวดจวดจวดเลยนี่
ดูโชว์เนี่ยดูกัด
เออกินโชว์เออมอมมอม
นี่
กัดตัวใหญ่กว่าไอ้พิวอีก
เอพิวตัวเล็ก
ผู้หญิงได้แค่นั้นก็พอแล้วถ้าผู้หญิงตัวใหญ่ไม่สวย
แม่
ผู้หญิงต้องอย่างเงี้ย
นะ
ตะมิน่ารักอุ้ยเทวดา
พี่ด้วยเหรอ
ครับ เออ
พี่ก็จะได้สองพวงแล้วนะ สามคนก็300 โล
เก้าอี้หัก
ต้องไอตีนไอขยุมขยุมไว้
มาเดี๋ยวพี่จะอวยพร
อวยพรก่อน ให้ ทำงานให้เข้มแข็งเก็บเงินให้ได้เยอะ
ย่ามีอะไรจะพูดไหม
เออ ไม่รู้จะพูดอะไรไปเยอะ
มาแล้วก็ทำใหม่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทองให้ลูกส่งไปทางบ้าน
มีตังอยากมากินหมู
อะไรไม่ดีก็เลิกซะ ครับมันต้องครับต้องครับแน่นๆอย่าครับหลวม
อย่าดวมเหรอครับครับห้ามดวมเด้อ
โอ้ยรู้จักแบงเว้ย
เยี่ยมเลยบ่เนี่ย
รู้จักแบง
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
แม่ลักกี้
เยี่ยมเลยมาพวกอะไรนี่ไหม
บ้านแม่กับบายแม่เนาะ
2 ปีถึงจะจบม.6
แบงรู้จักแบง
โอ้ยอย่ากระดกลูก
บายแม่รักแม่
ไม่อยากไปแล้วมั้ยไม่มีพวงมาลัยอยากไหว้อะไหว้ไม่อยู่เนี่ยไม่มีพวงมาลัยให้ไหว้เลย
บายพี่ก็ได้
เนาะ
ไว้ซื่อๆก็ได้
ไหว้ในใจนะหน่อยนึงเว้ยมันบรรยากาศมันได้นะคือ มันจะมา
ได้ก็ได้
อาจจะไหว้ยายแป๋วอ่ะนั่งนะพี่ไม้จะไหว้ยายแป๋วอ่ะ
เยี่ยมไปแล้วเนาะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อย่าเมาให้มาก
อย่าเมาให้มากน้อยลง
ได้เลย
แม่ก็ดูใส่แว่นดำตำกันเลย
เร็วกัดมา
อันนี้ไม่เนี่ย
อะไรล่ะเอาไปทำอะไร
นี่
โอ้ เก่งเก่งเก่งให้หายโรคหายภัยเลย
ที่ไหนสุดยอดนะครับ
กินเหล้าให้น้อยลง
กินเหล้าให้น้อยลงด้วย
วันนี้วันแม่
เอาสิ้น
อันนี้ของไอ้แฟมใช่ไหม
เอาสิ้นหน่อยนึง
ดู
ไอ้โดเนี่ยใหญ่กว่า แต่ไม่แข็งแรงเหมือนในของไอ้แฟม
ไล่ๆ
แต่ไอ้นี่อ่อนกว่าแต่ตัวใหญ่กว่า
ของไอ้แฟมเนาะ ไอ้ตัวนั้นก็ดีๆ โอ้โหน้ำชาย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
พ่อก็สูงแม่ก็สูงโอ้ดูโตมานี่แฮงสิสูงแน่นี่ คนหล่อเดี๋ยวให้ย่าดูอุ้ย เอ้ยให้เฒ่าดิให้เฒ่านะ สาวทางบ้านเบิ่ง
เนี่ยถ้าอยู่บ้าน
โอ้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 
ตอนนี้ย่าต้อง
โอเคพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็กินข้าวกินหมูกระทะเรียบร้อยแล้วเนาะ ไหว้แม่เสร็จ
กินโจ๊กแล้วก็
แล้วเราก็สิได้ลากันกับคลิปนี้เด้ออุ้ยน้องข่อยกินข้าวกินข้าว กินข้าวกับอะไรเอ่ย
ที่บ้านเนี่ยก็แค่ให้ข้าวมัน
หมูกับข้าว เฮ้ยเขินเขิน <laughs> น้องเขิน
ไปวิ่งเล่นกับ
แต่ตอนนี้ไม่ให้กินเล้งไม่ให้กินไก่แล้วเพราะหมอบอกว่า น้ำหนักเขาเยอะไป
โอเคพ่อแม่พี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อขอมูขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๊อยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวสก๊อยในเด้อมื้อนี้คือคืนแห้งอันนี้เนาะมื้อนี้เนาะวันแม่เฮาได้หยุดครึ่งมื้อพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นลุยงานต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย